สวัสดีครับมากันอีกแล้วนะครับสำหรับข้าวตอนชาแนลนะครับวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาเป็นอาหารญี่ปุ่นในหน้าร้อนนะครับร้านนี้ชื่อร้านว่า ใช่ครับร้านนี้ครับโทมิซูชินะครับร้านนี้เป็นร้านแบบ อาหารค่อนข้างที่จะเป็นญี่ปุ่นแบบเขาเก่งเรื่องโรโรนะนะครับเดี๋ยวลองมาชิมว่าวันนี้ผมจะสั่งเมนูอะไรมาทานแล้วก็จะบอกเลยว่าราคานี่ถูกมาก นะครับสำหรับหน้าร้อนแบบนี้เราลองมาสั่งซูชิทานกันดูว่าจะอร่อยเด็ดแค่ไหนนะครับสไตล์ข้าวตอนชาแนลวันนี้ไปดูกันครับ มากันละครับสำหรับโหซัมมอนอะไรนะ ซัมมอนไทม์โรเหรอโอ้โหถ้าผมเรียกผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ โอ้ ซัมเมอร์ทามโรเออโอ้ยดูครับ เดี๋ยวลองมาชิมนะครับคำโตๆเลยอ่ะให้มากี่คำวะเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับร้านนี้เขาเก่งแบบโรนะ ซัมเมอร์ทามโรอ่ะเดี๋ยวลองเอาคำนี้เลยครับ เน้นๆนะ มีแซลมอนนะทูน่าปูอัด ชีสนะครับเท่าที่ผมเห็นนะ เดี๋ยวขอหนึ่งคำก่อนเน้นๆนะครับว่าเป็นไงนะครับ เป็นไงครับ อืม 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 เดี๋ยวลองจิ้มกับตัวของโชยุนะครับว่าเป็นไงครับ ดูนะครับ เน้นๆครับ อืม อืม คืออย่างนี้ครับ ผมจะอธิบายให้ฟัง ตอนแรกเนี่ย ผมนึกว่าตรงนี้เนี่ย จะเป็นข้าวแต่ไม่ใช่นะครับตรงนี้คือปลาซาบะ มีปลาแซลมอน นี่ครับแล้วก็ ทูน่าปูอัดนะครับแล้วก็ชีสแล้วก็สาหร่ายทอดมากรอบๆมันทำให้รู้สึกว่ามันได้กินปลาจริงๆอ่ะนะครับแล้วแบบ ไอ้ตรงด้านนี้มันกรอบด้วยเนาะ นะครับแล้วก็สาหร่ายกินเข้าไปรวมๆเนี่ยผมแนะนำต้องกินเข้าไปคำเดียวให้แบบครบรสเลยนะครับโหอร่อยจริงๆครับแล้วก็ทางร้านเนี่ยเขาให้แบบ วาซาบิมาด้วยนะอ่ะเดี๋ยวลองกับวาซาบิสักคำนึงแล้วกันเนาะ เยอะไปไหมครับเนี่ยเป็นวาซาบิสดนะครับดูครับทำไมถึงรู้เพราะว่า ยังมีนี่อยู่นะนะครับ โอ้โห หนึ่งคำเน้นๆนะครับสำหรับวาซาบิ อ่ะนะครับแค่นี้โอ้โหอ่ะ คำนะครับเป็นปลาทั้งนั้นนะครับแล้วก็มีชีสด้วยถ้าผมเรียกไม่ผิดนะตรงขาวๆนี่คือชีส เดี๋ยวลองดูครับเน้นๆครับ อืม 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 ไม่ผิดหวังครับ พอแบบโดนวาซาบิ ไม่ได้ซีดแบบมากนะครับแต่บอกว่าเลยว่าแบบ เอาจิ้มอย่างเงี้ย กับ โชยุนิดหน่อยนะครับ เด็ดแหละผมบอก อืม อืมบอกเลยครับ สำหรับเมนูครับเมนูนี้ซัมเมอร์ ซัมเมอร์ อะไรนะ summer roll เหรอโอ้โหอร่อย นะครับอร่อยครับจริงๆผ่าน อืม มาอีกเมนูกันครับ อ่ะนะครับมาอีกเมนูกัน มาดูกันครับนี่คือเมนูนี่ครับ ซูชิกุ้งหวานซึ่ง ผมบอกได้เลยนะ ร้านที่ไหนเนี่ย ก็ไม่ค่อยจะเห็นนะครับสำหรับซูชิกุ้งหวานเนี่ย ผมมาทานที่ญี่ปุ่นทีนึงนะครับอร่อยแล้วก็ติดใจพอมาเห็นร้านนี้มีต้องจัดแล้วครับอ่ะสักหน่อยเนาะ เน้นๆเลยนะครับโอ้โหกุ้งหวานหลายตัวด้วยนะ อ่ะวาซาบินิดนึงนะ วาซาบินิดนึงนะครับเขาก็ให้วาซาบิมากินซูชินี่ยังไงต้องต้องใส่วาซาบินิดนึงนะครับ นะครับอ่ะขออนุญาตใช้มือนะครับผมทานคนเดียวอยู่แล้ว นะครับปั๊บแล้วก็จิ้มไปตรงใช้มือนะครับกินซูชิเนี่ยปกติให้เน้นว่าให้ใช้มือจะอร่อยมากกว่านะครับ เน้นๆครับ อืมอืม อืม คืออย่างนี้ครับ ผมจะบอกว่าตัวของ กุ้งเนี่ย ทำออกมาได้ดีนะครับ ทำมาได้ดีเลยแล้วก็เขามีตัวมะนาวเนี่ยนะครับ เป็นตัวชูรสชาติให้มันสดชื่นมากยิ่งขึ้นเหมาะเป็นซูชิหน้าร้อนจริงๆนะครับแล้วก็ข้าวก็มีรสชาติกินรวมกันเนี่ยอร่อยนะครับแล้วก็ใส่วาซาบิสักนิดนึงนะครับผมว่าได้เลยนะครับสำหรับไอตัวของซูชิกุ้งหวานไม่แพงนะครับยังไงต้องลองสั่งทานเป็นการเปิดมิติใหม่แล้วกุ้งเขาหวานจริงๆนะครับสดดีครับผ่านครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวร้านโทมิซูชินะครับร้านนี้ค่อนข้างจะอร่อยครับแล้วก็เซอร์ไพรส์ ไอตัวของไอตัวโรอะนะครับอ่ะนะครับ ซัมเมอร์ทามโรเนี่ยนะครับเขาจะมีแต่เนื้อปลานะครับไม่มีข้าวเลยนะครับตัวโรเนี่ยไม่คือผมมันนึกว่าจะมีข้าวข้างในแต่จริงๆเป็นเนื้อปลาทั้งหมดนะครับแล้วก็มีปลาหลายชนิดนะครับแล้วก็ห่อด้วยไอตัวของสาหร่ายกรอบทำให้กินแล้วรู้สึกว่ามันได้มิตินะครับสั่งทานสองคนยังได้เลยนะครับแล้วจะรู้สึกว่าอร่อยนะครับแนะนำนิดเดียวให้ไอแตะวาซาบินิดนึงนะครับไม่ให้เลี่ยนแล้วก็จิ้มกับโชยุโอ้โหผ่านเลยนะครับสำหรับอีกเมนูหนึ่งก็คือไอตัวของกุ้งหวาน ซูชิกุ้งหวานนี่แนะนำว่าต้องสั่งนะครับไม่แพงเลยนะครับแล้วบอกว่าหาทานยากนะครับร้านนี้กุ้งสดและเด้งหนึบความหวานได้เลยนะครับใครชอบสายดิบเนี่ยอย่าพลาดแล้วก็ใครแล้วไม่มีกลิ่นคาวเลยนะใครไม่กินดิบก็ลองเปิดใจดูครับอร่อยครับร้านนี้ถือว่าเป็นร้านซูชิแบบ ผมว่าต้องลองและราคาไม่แรงด้วยครับเด็ดครับ